สวัสดีครับได้เวลาการตรวจสอบสภาพอากาศในดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์กับผม ittipat ปิละโรจน์ทาง YouTube ittipat LiveTV นะครับวันนี้วันที่ 9 ตุลาคม 2564 ครับยังคงต้องติดตามเส้นทางของพายุไลออนร็อคที่คาดการณ์กันว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งที่ประเทศเวียดนามในช่วงวันที่ 10 ถึง 11 ตุลาคมนี้ล่าสุดจากแบบจำลองคาดการณ์นะครับว่าจะสลายตัวบริเวณแถวๆพื้นที่ประเทศลาวและก็จะส่งผลกระทบกับพื้นที่อีสานตอนบนบางจังหวัดนะครับก่อนอื่นที่เราจะไปติดตามเรื่องของการประกาศเตือนพายุนะครับมาดูผลกระทบที่เกิดขึ้นจากอุทกภัยจากพายุเตี้ยนหมู่นะครับในช่วงตั้งแต่ 23 กันยายนจนถึงปัจจุบันนะครับก็ทำให้สถานการณ์อุทกภัยนั้นยังคงอยู่ 17 จังหวัดประชาชนได้รับผลกระทบ 88,667 ครัวเรือนนะครับไม่ว่าจะเป็นที่สุโขทัยพิษณุโลกขอนแก่นมหาสารคามชัยภูมินครราชสีมาอุบลราชธานีนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทลพบุรีสระบุรีสุพรรณบุรีครับสิงห์บุรีอ่างทองอยุธยาปทุมธานีนะครับที่เกิดฝนตกนะครับแล้วก็ทำให้น้ำท่วมจากการระบายน้ำนะครับอย่างเช่นในพื้นที่ของทางอยุธยาตอนนี้สถานการณ์นั้นกินพื้นที่เป็นบริเวณกว้างนะครับซึ่งจากแบบจำลองและก็แบบสำรวจของทางจิสด้านะครับได้สำรวจทางดาวเทียมก็พบว่าขณะนี้นะครับพื้นที่ที่ประสบอุทกภัยแล้วก็ถูกน้ำท่วมมากที่สุดนะครับก็คือพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ครับอยู่ที่ 294,258 ไร่ครับส่วนในพื้นที่ทางภาคกลางนั้นนะครับก็จะเป็นในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ 248,841 ไร่ครับรองลงมาก็เป็นพื้นที่ของทางปราจีนบุรีสุพรรณบุรีนะครับที่มีมวลน้ำปกคลุม 97,163 ไร่ครับซึ่งพื้นที่เหล่านี้ก็ยังรอการระบายน้ำเพื่อให้ประชาชนกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติครับ มากันที่ประกาศเตือนเรื่องของพายุไลออนร็อคนะครับล่าสุดนั้นกรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศนะครับว่าขณะนี้มีศูนย์กลางบริเวณเกาะไหหลำอยู่ที่จีนนะครับพายุนี้เคลื่อนตัวทางตะวันตกเฉียงเหนืออย่างช้าๆและก็คาดการณ์ว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามตอนบนในช่วงวันที่ 10 ถึง 11 ตุลาคมนี้ขณะที่ปัจจัยที่ก่อให้เกิดฝนบ้านเราณเวลานี้ครับก็คือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักบางแห่งนะครับส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยก็มีกำลังแรงขึ้นนะครับอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูง 2-3 เมตรอ่าวไทยตอนล่างคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรนะครับ มาดูการแจ้งเตือนจากผู้อำนวยการสำนักส่วนกลางกองพยากรณ์อากาศกรมอุตุนิยมวิทยาบอกนะครับว่าระยะนี้ยังมีความแปรปรวนของสภาพอากาศนะครับซึ่งนายสมควรต้นจานครับบอกว่าตอนนี้มีหลายปัจจัยนะครับที่ทำให้สภาพอากาศแปรปรวนครับตามสภาพภูมิอากาศระยะนี้เป็นช่วงที่มีการเปลี่ยนถ่ายฤดูฝนนะครับไปสู่ฤดูหนาวทิศทางลมแปรปรวนครับตอนบนเริ่มมีลมเหนือนะครับที่เข้ามาแล้วรวมถึงลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดปกคลุมครับส่วนพื้นที่อันดามันก็ยังมีลมตะวันตกและลมตะวันตกเฉียงใต้ปกคลุมอยู่นะครับนอกจากนี้พายุที่ก่อตัวในทะเลจีนใต้ตอนบนหรือว่าพายุโซนร้อนไลออนร็อคนะครับแล้วก็มหาสมุทรแปซิฟิกนะครับหรือว่าพายุคมปาชุนั้นนะครับก็จะกระทบในช่วงวันที่ 11 ถึงวันที่ 15 ซึ่งจะส่งผลทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้นแต่ว่าร่องมรสุมนั้นเลื่อนขึ้นไปพาดผ่านบริเวณภาคเหนือตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกและภาคอีสานตอนล่างนะครับประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยยังมีกำลังแรงครับก็ทำให้ประเทศไทยมีฝนตกหนักฝนตกเพิ่มบางแห่งรวมถึงกรุงเทพและปริมณฑลนะครับก็จะมีฝนมากในช่วงนี้ครับและปิดท้ายกันที่สภาพอากาศรายภาคในช่วง 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับเริ่มต้นกันที่ภาคเหนือครับมีฝน10%ของพื้นที่น่านแพร่อุตรดิตถ์พิษณุโลกเพชรบูรณ์ตากมีฝนนะครับส่วนพื้นที่ภาคอีสานครับฝน10%เหมือนกันครับบึงกาฬนครพนมร้อยเอ็ดยโสธรมุกดาหารอำนาจเจริญสุรินทร์ศรีสะเกษอุบลนะครับภาคกลางฝน20%ของพื้นที่อุทัยธานีนครปฐมกาญจนบุรีราชบุรีสมุทรสงครามสมุทรสาครนะครับส่วนภาคตะวันออกฝนฟ้าคะนอง30%ครับกรุงเทพมหานครฝนฟ้าคะนอง20%ครับภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยรวมถึงฝั่งอันดามันจะมีฝนเยอะนะครับฝั่งอันดามันมีฝน80%ของพื้นที่ครับส่วนฝั่งอ่าวไทยฝน70%ของพื้นที่ โดยเฉพาะพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังนะครับเพชรบุรีประจวบชุมพรสุราษฎร์ธานีครับส่วนพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันครับระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ครับทั้งหมดเป็นการตรวจสอบสภาพอากาศในดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์ครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ